โรงเรียนบ้านดงเจริญ โรงเรียนคุณธรรมสพฐ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายโสธรเขต1การจัดการศึกษาบนโลกกว้างไร้พรมแดนในยุคปัจจุบัน ซึ่งมีความเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วทางด้านเทคโนโลยีสารสนเทศและสื่อต่างๆ มีผลกระทบต่อวิถีการดำรงชีวิตของคนในสังคมไทย เกิดวิกฤตทางด้านคุณธรรมจริยธรรม ซึ่งเป็นทรัพยากรอันสำคัญของชาติ ที่ต้องได้รับการศึกษาอย่างมีคุณภาพ ควบคู่ไปกับการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม กระทรวงศึกษาธิการและสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน จึงได้กำหนดนโยบายโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ตามแนวทางของมูลนิธิยุวสถิรคุณ ให้สถานศึกษาในสังกัดที่มีความพร้อมนำไปปฏิบัติ และมีเป้าหมายที่จะขยายให้ครอบคลุมสถานศึกษาทุกแห่ง ตามพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรที่ว่าให้โรงเรียนสร้างคนดีให้แก่บ้านเมือง และพระบรมราโชวาทของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลรัชกาลที่ 10 การศึกษาต้องมุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียน การมีทัศนคติที่ถูกต้อง มีพื้นฐานชีวิต มีอาชีพ มีงานทำ โรงเรียนบ้านดงเจริญ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษายโสธรเขต1 สำนักงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน นำโดย นายขวัญเรือนสแบงบาน ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายโสธรเขต1 นายพิทยานามบุญลือ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายโสธรเขต1 นายพงศักดิ์บันไดทอง รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายโสธรเขต1 นายสุริยันมิ่งขวัญ รองผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายโสธรเขต1 และนายสมเพชรคำใส ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดงเจริญ ได้นำกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร รัชกาลที่ 9 ทรงมีพระราชกระแสรับสั่งต่อประชาชนชาวไทย ให้โรงเรียนช่วยสร้างคนดีให้บ้านเมือง อีกทั้งพระราชประสงค์ของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 เพื่อสืบสานพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 โรงเรียนบ้านดงเจริญ ตั้งอยู่หมู่ 5 ตำบลดงเจริญ อำเภอคำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษายโสธรเขต1 เป็นโรงเรียนขยายโอกาสจัดการศึกษาตั้งแต่ระดับอนุบาลจนถึงมัธยมศึกษาตอนต้น ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด 182 คน ครูและบุคลากรทั้งหมด 20 คน บริหารงานโดย นายสมเพชรคำใส ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดงเจริญ ซึ่งเป็นโรงเรียนที่ได้เข้าร่วมโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ได้ดำเนินการขับเคลื่อน 5 ขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนที่ 1 การจัดทำความเข้าใจร่วมกัน ขั้นตอนที่ 2 การกำหนดคุณธรรมเป้าหมาย ขั้นตอนที่ 3 การจัดทำโครงงานคุณธรรม ขั้นตอนที่ 4 การร่วมมือร่วมกันปฏิบัติ ขั้นตอนที่ 5 การนิเทศเสริมแรงและประเมินผล ภายใต้กรอบแนวคิด โรงเรียนคุณธรรมสพฐที่ต้องปลูกฝัง 5 ประการ ได้แก่ ความพอเพียง ความกตัญญู ความซื่อสัตย์สุจริต ความรับผิดชอบ และอุดมการณ์คุณธรรม โดยประยุกต์ใช้กับดงโมเดล ในการสร้างสรรค์เยาวชนคนดีศรีดงเจริญ ได้แก่ D Database ระบบฐานข้อมูล O Organization การจัดองค์กรบริหารการศึกษา N Network การสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพ G Good Governance หลักธรรมาภิบาล และเป็นการดำเนินงานด้วยโครงงานคุณธรรม ตั้งแต่ระดับห้องเรียน จนถึงระดับโรงเรียน อัตลักษณ์โรงเรียนคุณธรรมสพฐกำหนดเป้าหมายว่า ความมีวินัย ความรับผิดชอบ และความสุภาพ โรงเรียนจึงได้ขับเคลื่อน เพื่อให้บรรลุเป้าหมายดังกล่าว เป็นโครงงานคุณธรรม ซึ่งสอดคล้องกับคุณธรรมอัตลักษณ์ของแต่ละชั้น ได้แก่ อนุบาล 2 หนูจ๋ามาเข้าแถว อนุบาล 3 เก็บของเล่นเข้าที่ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 รองเท้าเข้าที่ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 โต๊ะเรียนสะอาด ไร้รอยขีดเขียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ห้องเรียนน่าอยู่ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 รู้เล่น รู้รัก สิ่งแวดล้อม ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ขยะจะหมดไป ถ้ามีวินัยรับผิดชอบ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 สุขาสะอาด ปราศจากโรคภัย ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 สะอาดเป็นนิจ จิตแจ่มใส วินัยเป็นเลิศ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ผลการเรียนดี หากเรานี้มีวินัย ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 เด็กดีมีเงินออม นอกจากนี้ ทางโรงเรียนยังได้บูรณาการโครงงานคุณธรรม ในทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน กิจกรรมลูกเสือ กิจกรรมลดเวลาเรียน เพิ่มเวลารู้ กิจกรรมสมาชิกเจริญปัญญา กิจกรรมห้องเรียน กิจกรรมให้นักเรียนช่วยกันทำความสะอาด เขตพื้นที่รับผิดชอบ การกำจัดขยะครบวงจรในการคัดแยกขยะ และใช้จุลินทรีย์ย่อยสลาย เป็นต้น การดำเนินการตามโครงการโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ต้องการให้ผู้บริหาร และครูมีพฤติกรรมเชิงลบลดลง พฤติกรรมเชิงบวกเพิ่มขึ้น เช่น การตรงต่อเวลา การแต่งกาย โดยเหมาะสมกับการปฏิบัติหน้าที่ เพื่อเป็นแบบอย่างที่ดี นักเรียนมีพฤติกรรมเชิงลบลดลง เชิงบวกเพิ่มขึ้น เช่น มีความรับผิดชอบในการทำความสะอาด การเข้าเรียนตรงเวลา การทิ้งขยะลงถัง การแต่งกายสะอาดเป็นระเบียบ พูดจาไพเราะ เป็นต้น โรงเรียนสะอาดน่าอยู่ น่าดู น่าเรียน มีความปลอดภัย มีบรรยากาศในการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม และยังเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านคุณธรรมจริยธรรม ในสถานศึกษาอื่นๆอีกด้วย นอกจากนั้นได้รับรางวัลอีกมากมาย เช่น รางวัลเหรียญทอง กิจกรรม สวดมนต์แปลไทย ศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 67 ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ปีการศึกษา 2560 รางวัลเหรียญทอง การกล่าวคำอาราธนา และศาสนพิธี ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น งานมหกรรมส่งเสริมศีลธรรม และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ครั้งที่ 3 ที่มหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ปีการศึกษา 2560 รางวัลเหรียญทอง การแข่งขันโครงงานคุณธรรม นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 67 รางวัลดีเด่น โรงเรียนที่มีการกำจัดขยะครบวงจร จากสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อม จังหวัดยโสธร ปี 2560 รางวัลสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติด และอบายมุขระดับเหรียญทอง รางวัลโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ระดับ 4 ดาว รางวัลโรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำ รางวัลระดับประเทศ โครงงานคุณธรรมส่งเสริมอัตลักษณ์วิถีพุทธ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น นอกจากงานนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีผลการทดสอบโอเน็ตคะแนนค่าเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศในปี 2558 2559 และ 2560 โรงเรียนมีผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน ปีการศึกษา 2562 สูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศ ได้รับโล่รางวัลส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมของธนาคารออมสิน ร่วมกับสพฐ รางวัลเหรียญทองแดง นวัตกรรมจากคุรุสภา ได้รับคัดเลือกจากสำนักนวัตกรรมการจัดการศึกษา สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน การจัดกิจกรรม โครงงานคุณธรรม ปัญหาที่อยากแก้ ความดีที่อยากทำ ประเด็น ส่งเสริมการเรียน และการสอบธรรมศึกษา ตามหลักการศึกษาของสมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระยาวชิรญาณวโรรส เรื่อง ฝึกสมาธิสร้างสติสู่การเรียนรู้ และนี่คือส่วนหนึ่งของความสำเร็จที่ผู้บริหาร คณะครู นักเรียน ชุมชน และผู้ที่เกี่ยวข้อง มีความภาคภูมิใจ และได้ตั้งปณิธานร่วมกัน ที่จะพัฒนาสถานศึกษาแห่งนี้ให้เป็นโรงเรียนต้นแบบคุณธรรมต่อไป เพื่อให้เกิดความยั่งยืน ให้เยาวชนต้นกล้า ที่เต็มเปี่ยมด้วยคุณธรรมจริยธรรมของชาติต่อไป